สวัสดีค่ะ วันนี้แม่จะมาทำพุงปลาแซลมอน เอามาทำปลาส้มนะคะ เออวัตถุดิบก็จะมี พุงปลาแซลมอน แล้วก็ข้าวสวยที่เราหุงแล้วนะคะ แล้วก็ไปล้าง ให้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 เมือกมันออกให้หมด แล้วก็สะเด็ดน้ำ แล้วก็กระเทียมเอาไปตำ แล้วก็มีเกลือ ค่ะ มีมีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำกันนะคะ ขั้นตอนการทำนะคะ เราก็เอาหนังปลาที่เราไอ้พุงปลาที่เราล้างสะอาดแล้วนะคะ แล้วเราก็มา มาใส่ถาด เราจะเอาปริมาณเท่าไหร่เราก็ดู แล้วก็ใส่กระเทียม กระเทียมที่เราตำไว้เนี่ยค่ะ ใส่ลงไป ก็กะดูนะคะ อันนี้แม่ตำประมาณสองหัวใหญ่ๆ กระเทียมจีนสองหัวใหญ่ๆ แกะเปลือก ไม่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 ต้องออกให้หมด แล้วก็เอาไปตำ แล้วก็ใส่เกลือ เกลือเราก็กะดู นี่ใส่ลงไปสักสองช้อนโต๊ะก่อนนะคะ ให้ข้าวเกลือแล้วก็กระเทียม ให้มันคลุกเคล้าให้เข้ากัน หลังจากที่เราขยำ ให้มันเข้ากันแล้วนะคะ เราก็เอามาใส่ถุงหรือเราจะใส่อับ Tupperware ก็ก็แล้วแต่เรานะคะ แล้วก็ถ้าเราต้องการให้มัน คือคือเราใส่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็วางไว้ในอุณหภูมิห้องเนี่ย สักสองสามวัน พอมันเปรี้ยว แค่นี้พอแล้วอย่างเงี้ย เราก็ค่อยเอาเข้าตู้เย็น เราจะทานเท่าเท่าไหร่เราก็เอาออกมา แบ่งเป็นถุงๆมันมันก็จะดีสะดวกในในการที่เราจะหยิบออกมาทาน เอามาทอด นะคะ เราจะทอดพร้อมกับข้าว เลยก็ได้ หรือเราจะล้างออก แล้วแต่เลยว่าเราชอบแบบไหน นะคะ เออ แล้วเกลือที่แม่ใส่ไปเมื่อกี้ประมาณเกือบสองช้อนโต๊ะ คือเวลาเราใส่ ถ้าเป็นเกลือเกลือละเอียดเนี่ย มันอาจจะเค็มกว่านี้ เราก็ต้อง เราก็ต้องระวังด้วย มันจะเค็มเกินไปนะคะ ค่ะ ก็เนี่ย แล้วเราก็บรรจุใส่ถุง ใส่ถุงลงไป หลังจากเสร็จแล้วเราใส่ถุงแล้วก็มัดถุงให้แน่นนะคะ มัดให้แน่นๆเลย จะได้ทั้งหมดสามถุง ก็จะวางไว้ข้างนอกสักสามวันนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็จะเป็นปลาส้ม
A few moments later.
หลังจากผ่านไปสามวันก็ได้เอามาทอดแล้วนะคะ น่ากินไหมคะ รสพอดีเลยค่ะ ทอดไฟอ่อนๆนะคะ แล้วค่อยๆทอด เอ่อ เราอาจจะชุบแป้ง แป้งทอดกรอบก็ได้ค่ะ ค่ะ ชุบนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ลงไปทอดในน้ำมันอ่อนๆนะคะ ค่อยๆทอดไปเรื่อยๆใจเย็นๆนะคะ หลังจากทอดแล้วนะคะ น่าทานไหมคะ รสก็กำลังดีค่ะ ลองเอาสูตรแม่ไปทำกันดูนะคะ ทานกับไข่เจียวร้อนๆ ได้ได้มีข้าวเหนียวนุ่มๆ โอ้โห สงสัยจะอร่อยมากเลยค่ะ แม่ confirm นะคะว่าอร่อยมากค่ะ ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ